น้องเมย เกลือไก่ จะขึ้นไหมดู ไม่แหละ สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมยพาเพลิน น้องเมยเกลือไก่โชว์อีกละ <laughs> น้องเมยสวัสดีค่ะ น้องเมยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
น้องเมย เกลือไก่ กุ๊ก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  ได้เล็บสวยจังเลย กุ๊ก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  ไก่อยู่ไหน อ๋อไก่แม่ลูกอ่อนมาแล้วไปกินข้าวเร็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 ว น้องเมยกำลังเอาข้าวมาเกลือ กุ๊ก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  เอาเดินหนีน้องเมย ไก่แม่ลูกอ่อนเดินหนี เดินหนีทำไม
โอ้ยตา
อะไร เอามาเกลือไก่เลย เอามาเกลือไก่แม่ลูกอ่อน นะไม่ได้กินหรอกน้องเมยมันหยาน มันกลัว มันกลัวตัวใหญ่
แม่อ่อนเจ็บ โอ้ยมันไม่กินให้ยังตายเลย
ตัวใหญ่ก็ไปแย่งกินโอ้ย เอาหวานสิน้องเมย หวานข้าวหวานข้าว
และมันยาวก็มันหวานไม่ได้อ่ะ
ถอดเล็บออกก่อนสิ
มันมาใกล้ตีน้องมือแล้วน้องมือก็เตะ และ ฮัลโหล บิดตรงจะมากินในถ้วยได้แต่เขากินในถ้วยนี่
อืม อืม
โต้
อืม อืม
แค่โอ๊ย จะมากินไก่ต้ม แบบแค่โอ๊ย
ตัวใหญ่ก็ไปแย่งกินอีกล่ะ ไปหว่านไก่น้อยกินตัวใหญ่ก็มาแย่งกินคือเก่า สรุปไก่แม่ลูกอ่อนก็บ่ได้กินอีก ต้องขังไว้เนาะขังไก่แม่ลูกอ่อนไว้ แยกต่างหาก อะไร เมล็ดหญ้า พี่ภูมิจะจุดบั้งไฟโชว์แล้ว เดี๋ยวไปดูบั้งไฟพี่ภูมิก่อน <laughs>
อุ้ย
เอาเหยียบไก่
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษ
ไป
ขอโทษไก่ด้วยนะ โอ้มาไปจูดไก่แท้ภูมิ บ่ไปจูดไก่ปานนั้นก็จูดอยู่หั่นละ บ่เห็นเลยนี่ จุดจุดจุด พี่ภูมิจะไปจุดบั้งไฟโชว์
หยุดก่อน 1 2 3
1 2 3เดี๋ยวซูมไป ไม่ต้องเข้าไปใกล้หรอกเดี๋ยวบั้งไฟพี่ภูมิไม่ขึ้นมันจะวิ่งไปหาคน ขึ้นไหมขึ้นไหมน่ะ จะขึ้นไหม โอ้ ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมีแต่ควัน โอ้ยช่าง <laughs> ช่างไม่มีประสบการณ์ รู้ไหมว่าสาเหตุไม่ขึ้นเพราะอะไร หนึ่ง มือเนาะมือหรือว่าดินปืนมันบ่แรงเนาะ สองแรงอัดบ่ได้เนาะ บั้งไฟพี่ภูมิไม่ขึ้น ต้องไป วิเคราะห์ว่าปัญหามัน ที่มันไม่ขึ้นเพราะอะไร ต้องไปทดสอบ ความเร็วของมือเนาะ ของดินปืนดินประสิวน่ะ มันเร็วไหม ดินประสิวมันเร็วไหม ถ้ามันเร็ว ก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาต้องอยู่ที่ตัวบั้งไฟ แรงอัดอาจจะไม่ได้ ดู ไม่แรงเท่าไหร่ มันยังช้าอยู่ เขาเอิ้นว่าหนูไล่มด ส่วนผสมเท่าใดส่วนผสมหนู ส่วนผสมไอ้ ดินประสิวกับถ่านน่ะ ถ่านเท่าใด ตวง มันต้องสั่งน้ำ มันต้องสั่งแบบ น้ำหนักใส่มั้งจั่งซี้นะ เอาอิหยังใส่ ดินประสิวบ่ ปุ๋ยอัน ถามมันแหน่แล้วคือบ่เอาปุ๋ยอันนั้นมาใส่ปุ๋ยอัน ที่มีตัวถ่ายสูงน่ะ ปุ๋ยมีตัวถ่ายสูงนั่นโพแทสเซียม โพแทสเซียมคลอไรด์ โพแทสเซียมคลอไรด์ อันนี้มันบ่แม่น อันนี้มันเป็น13 0 46โพแทสเซียมบ่สูง มันมีตัว อันนั้นอยู่นั่นทางหน้านะ มีไนโตรเจนอยู่ ต้องเอา0046มันจะเป็นโพแทสเซียม
ตาเอขอจับ
เป็น
แม่
มันเป็นดินประสิวนี่
ตา ก็จับผมตาเอ
อืม อืม
จะจับผมตาเอ
เออ
จะจับผมตาเอนั่งลง
มันต้องเร็ว เวลาทดลองอย่าไปจุดไฟไอ้ลูกใส่ไหม เอาเป็นถ่านใส่
มาดูต้นมาดูต้น
จุดใส่ไม้ต่างหากมันเป็น
ตาดูต้นนี่
ถ่าน มันจั่งสิรู้ว่ามันเร็วบ่เร็ว
ดูต้น
อะไรดูต้นอะไรคะ ต้นอะไรนี่ ต้นจำปา เอาจุดใส่อิหยังก็ได้มันเป็นถ่านจั่งเอาไปใส่ อย่าให้มันลุกเด้อให้มันเป็นถ่านไฟ มันต้องจุดใส่ไม้ ถือว่าบ่เร็วนะภูมิบ่